สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอลสิมาเว้าเรื่องตัวเลข มาอธิบายเรื่องตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ได้เข้ามาในคลิปก่อนหน้านี้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิมาอธิบายเรื่องตัวเลขอีกรอบหนึ่งให้พี่ให้น้องป้องปายสุผู้สุคนให้เข้าใจในตัวเลข เป็นหยังคือตัวเลขคือหลายตัว เป็นหยังคือลงแบบนี้ เป็นหยังคือเขียนวิ่ง 7 แต่ว่า 7 นั่นคือบ่มีจังซี้ เดี๋ยวสาวแอลสิฟ้าวอธิบายนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าสาวแอลตั้งเวลาไว้ 5 นาทีนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ที่สำคัญก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องจ๋า ตอนนี้สาวแอลบ่ได้ถ่ายคนอื่นนะคะ ช่วงนี้จะถ่ายแต่ตัวเลขแนวทางนะคะ ผู้ใดมักก็กดติดตาม ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะสาวแอลพยายามเก็บแต้ม เก็บแต้มนี่หมายถึงว่าเก็บแต้มคนติดตามนะคะ แต่คนติดตามยังบ่หลาย เพราะว่าเพิ่งจะเฮ็ดได้สองงวดนะคะ พี่น้องจ๋า งวดนี้งวดที่ 3 คนติดตามยังน้อยอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า เก็บแต้มไปเรื่อยๆ คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว แต่ว่าบ่กดติดตามจักเทื่อ แสดงว่าบ่สนับสนุน บ่สนับสนุนในช่องของสาวแอล สิบ่ลงให้เบิ่งเด้บาดนี้ เอา คันถืกดูๆ ดูๆ สิถืกผู้เดียวเด้จ้าบาดนี้ กดติดตามให้แหน่ กดไลค์ให้แหน่ กดกระดิ่งให้แหน่ จังซี้ได้แหมค่ะ ในเมื่อกดติดตามแล้ว คนมันเพิ่มขึ้นหลายๆ หลายๆ มันก็เป็นแรงกำลังใจ อยากเอาเลขมาอวดตั๊วบัดนี้ อยากเอาเลขมาให้เบิ่งตั๊ว คันมันเข้าดุๆ ก็อยากให้ถืกนำกัน มันสิหลายโต เฮาก็พิจารณาซอยกันนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อมันสิถืกเนาะ เพราะว่ามันถืกมาสองงวดแล้วล่ะ งวดก่อนๆ ที่เฮ็ดย้อนหลังก็คือมันเข้า พอมันเข้าแล้ว บางทีเลขเฮา ถ้าเฮาเฮ็ดเข้าบ่อยๆ บ่อยๆ แล้ว แต่ว่ามันหลายตัวก็จริง แต่ว่ามันมีตัวเข้า มันก็ยังดีกว่าบ่มีตัวเข้า ฟังให้จบนะคะ พี่น้องจ๋า ฟังให้จบเด้อ สิเข้าใจ ฟังบ่จบบ่เข้าใจ สิเบิ่งแต่ตัวเลข สิบ่เข้าใจ สิซื้อบ่ถืก บอกเลยว่าสิซื้อบ่ถืก คันบ่ฟังในการอธิบายของสาวแอลนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขนี่ คันสมมุติว่าสาวแอลเฮ็ดให้ถืกตัวเลขไปเรื่อยๆ แต่ว่าคนติดตามน้อยๆ แต่ว่าเฮ็ดเลขให้ถืกดี อาจสิเว้นงวดแหน่ แต่ว่าอาจสิบ่หลาย แต่ว่ายังมันก็ถืกมาตลอดเนาะพี่น้องจ๋า มันคล้ายๆ ว่าคนบ่อยากติดตาม แต่ว่าอยากได้แต่เลขจังซี้ สาวแอลก็สิอยากลงให้เบิ่งอยู่บ่ ก็บ่อยากลงให้เบิ่งเด้เนาะ บางเทื่อก็ได้เนาะ ก็กดติดตามให้แหน่ ให้การติดตามมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็สิมีแฮงเนาะ มีแฮงเอาตัวเลขมาให้เบิ่งได้ไหมล่ะ เอาตัวเลขมาโชว์มาอวดได้ไหมล่ะ แม่นบ่พี่น้องจ๋า เลขก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่ามันยังบ่หลุดแค่นั้นเองเนาะ คือสิเข้าใจอยู่เนาะ บ่ได้อวดวิชาเจ้าของ บ่ได้มีวิชาอิหยังมากมาย เพียงแต่ว่าเอาตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันเนาะ เพราะสาวแอลก็มีโชค สองงวดตั้งแต่เฮ็ดมาก็มีโชคนะคะ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งตัวเลขเป็นหยัง สาวแอ้วคือลงแบบนี้ เว้าแบบด่วนเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เลขสาวแอ้วสิเป็นลักษณะจังซี่นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นหยังคือเขียน 7 บนล่างวะติ อันนี้ 7 บนล่าง รอบที่แล้วสาวแอ้วเฮ็ดได้หลัก 8 นะคะ หลัก 8 แต่บ่ได้เขียน 8 บนล่างให้ เพราะว่าสาวแอ้วลืมนะคะ พี่น้องจ๋า งวดนี้ก็เลยเขียนให้ เขียนให้งวดแรกเด้นี่ วิ่ง 7 วิ่ง 7 บนล่าง เป็นหยังคือเขียนวิ่ง 7 บนล่าง วิ่ง 7 นี่บนล่าง เป็นหยังคือบ่ติดเลข 7 วะติ มันติดอยู่ แต่สาวแอ้วคัดออก เห็นบ่ สาวแอ้วสิเอาตัวเด่นไว้ ก็คือตัวกากบาท เห็นบ่คะ ตัวกากบาทคือตัวเน้น ตัวเน้นที่แบบว่า ที่สาวแอ้วเล่น เอาง่ายๆโลด ตัวใดที่บ่วงกลมตัวนี้มันเด่นอยู่ แต่ว่าสาวแอ้วตัดออก เพราะว่ามันหลายชุด เอาง่ายๆ คือมันหลายชุด สาวแอ้วก็เลยตัดออกให้ บางเทื่อเลขสาวแอ้วสิเป็นแบบนี้ บางทีเข้าทั้งวิ่ง แล้วก็จับคู่เข้า บางทีเข้าแต่เลขวิ่งนะคะ แล้วก็บางทีเข้าเลขวิ่งด้วย เข้าจับคู่ด้วย บางทีเลขวิ่งไม่เข้า แต่ตัวในตารางเข้า จังซี้แหมพี่น้อง มันมีหลายกรณี ก็เลยอยากอธิบายแหน่จักหน่อยนะคะ เป็นหยังคือกากบาทซุมนี้วะติ ตัดให้มันเหลือน้อยที่สุด ตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะ มักตัวใด บ่มักตัวใด ท่านผู้ชมสามารถตัดออกได้นะคะ หรือว่าบ่มักตัวที่วงกลม กะเบิ่งตัวเลขเอานะคะ พี่น้องจ๋า แคปได้แคปเด้อ เลขของสาวแอ้วคือ มันเข้าหลายอย่างอะเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้เข้าพร้อมกัน นึ่งแบบทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า บางเทื่อเข้าแต่เลขวิ่ง บางเทื่อเลขวิ่งก็เข้า เลขจับคู่ก็เข้านะคะ บางเทื่อเลขวิ่งบ่เข้า แต่เลขจับคู่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า งงบ่ งงบ่ อย่างงเด้อ พ้อกันคลิปหน้า